สามารถ สวัสดีครับผมหมูไพศาลนะครับวันนี้ก็มาติดตั้งนะครับจอ Android นอกสถานที่นะครับซึ่งวันนี้เรามาติดตั้งที่ปราจีนบุรีนะครับปราจีนบุรี ร้านเจมะลินะครับอาหารเวียดนามนะร้านนี้เนี่ยอาหารอร่อยมากนะครับวันนี้ผมก็มีโอกาสนะครับได้มาติดตั้งจอ Android นะครับติดกับรถ Toyota revo นะครับ Rocco ปี สองพันยี่สิบห้า นะครับรุ่นนี้มีกล้องรอบคันด้วยนะครับแล้วก็จอเดิมเนี่ยใหญ่นะครับคุณลูกค้าต้องการเปลี่ยนเป็นจอ Android นะครับเลือกจอ Android เป็นของแบรนด์ Decar นะครับตัวนี้รุ่น X10pro นะแรมสี่ รอมหกสิบสี่ ซี พี ยู หก คอนะครับเป็นรุ่นเสียงดีนะที่เน้นคุณภาพเรื่องเสียงเป็นหลักนะครับตัวนี้ก็จะติดตั้งพร้อมกับนี่หน้ากากชิ้นใหม่นะตัวนี้นะครับหน้ากากแล้วก็มีโลโก้ Decar จอ สิบ นิ้วเครื่องท้ายยาวนะครับตัวนี้ก็เอาภาพเป็น เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับหากจะต้องการติดตั้งจอหัวหมอนหรือว่าจอเพดานนะตัวนี้ก็เอาด้วยภาพ เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ ก็จะติดตั้งพร้อมชุดแคนบัสและอุปกรณ์ต่างๆนะครับเดี๋ยวเรามาดูที่รถก่อนนะครับว่าเดิมๆเนี่ยการใช้งานเดิมรถเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับ อ่านะครับก่อนที่เราจะทำการถอดรื้อนะครับนี่เดี๋ยวเราต้องมาดูจอเดิมรถก่อนนะปี สองพันยี่สิบห้า นะครับจอยาวนะครับแล้วก็มีกล้องรอบคันนะครับเราก็ต้อง test ก่อนเดี๋ยวสตาร์ทเครื่องดูก่อน อ่าอันนี้เราก็สตาร์ทเครื่องขึ้นมานะครับดูจอเดิมนะหน้าตาจอเดิมเป็นยังไงนะครับ อันนี้จอ wide screen นะครับมีช่องต่อ ยู เอส บี ด้านล่างนะครับมีกล้องรอบคันนะตัวนี้ใช้งาน Apple CarPlay Android Auto ได้นะครับเดี๋ยวมาดูตอนถอยก่อน นี่ตอนถอยก็จะโชว์ภาพ อ่ากล้องด้านหลังนะครับแล้วก็กล้องรอบคัน นะแล้วก็จะแตะ ดูได้แค่สองระดับนะครับ หากต้องการจะดูภาพกล้องนะครับตอนที่เราไม่ได้ใส่เกียร์ถอยเนี่ยมันก็จะมีสวิตช์เลือกโหมดมุมกล้องนะครับอยู่ทางฝั่งขวามือนะครับด้านล่างก็จะสามารถกดดู อ่าได้ ได้สอง step นะครับก็ step แรกก็กดมาดูภาพด้านหน้า step สองก็ดูด้านข้างนะครับอ่าตัวนี้ก็จะมีการเลือกมุมกล้องนะครับอ่าเดี๋ยวเราก็จะมาติดตามชมนะครับวิธีการที่จะถอดรื้อวิทยุเครื่องเดิมนะครับออกมาทำการติดตั้งจอใหม่เนี่ยเริ่มต้นจุดไหนบ้างนะครับ อ่าเริ่มต้นนะครับในการที่เราจะถอดวิทยุเดิมรถนะครับกับรถ Toyota revo ปี สองพันยี่สิบห้า นะครับตัวนี้เราก็ต้องถอดตัวชิ้น ครอบนะครับตัวไมค์ออกมาก่อนตัวนี้นะครับก็จะมีน็อตที่เป็นพลาสติกนะครับตัวนี้ ก็จะสามารถถอดพุกออกมาแบบนี้นะครับหนึ่งตัว แล้วก็อีกตัวหนึ่ง ตัว จะถอดออกมาแบบนี้นะครับแต่ว่าไม่ต้องออกก็ได้นะครับจากนั้นก็ถอดอ่าตัวก็ถอดตัว ชิ้นคิ้วนะครับคิ้วด้านบน อ่าตัวนี้ก็ถอดมาได้เลย นี้ครับ จากนั้นนะครับก็สามารถถอดชิ้น ด้านข้าง ดึงมาได้นะครับ แล้วก็สามารถจะถอดชิ้นล่างนะครับออกมาตอนนี้เราก็ใช้ผ้าคลุมหัวเกียร์ไว้ก่อนนะครับ ถอด ชิ้นล่างมาได้แบบนี้นะครับ ก็จะเจอน็อต ยึดนะครับข้างล่างสองตัวข้างบนสองตัวนะครับ จากนั้นเราก็ใช้ตัว ที ทีถอดออกมาแบบนี้นะครับ หลังจากที่เราถอดน็อตออกแล้วนะครับเราก็สามารถดึงออกมาได้เลยนะครับ นี่นะครับ จะมีปลั๊ก เราก็จะถอดออกมาได้ประมาณนี้นะครับ เราก็จะถอดปลั๊กต่างๆออกนะครับ ปลั๊ก ยู เอส บี นะครับ ปลั๊กเสา จี พี เอส ปลั๊ก M สายลำโพงนะครับ อ่า อันนี้เราก็ถอดออกมาแล้วนะครับกับวิทยุเดิมนะครับหรือว่าจอเดิมนะครับอันนี้ก็คืองานด้านหลังนะครับของวิทยุเดิม งานด้านหลังของวิทยุเดิมนะครับ เดี๋ยวมาติดตามชมนะครับหลังจากที่เราวายสายเรียบร้อยนะครับแล้วก็ติดตั้งเสร็จนะครับการใช้งานเป็นยังไงบ้างนะครับ อ่านะครับตอนนี้เราก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับจอ Android นะครับแบรนด์ Decar ตรงรุ่นกับรถ Toyota Revo นะครับปี สองพันยี่สิบห้า นะครับเป็น revo rocco นะครับซึ่งเดิมๆเนี่ยจอเป็นจอยาวนะครับเปลี่ยนเป็นจอ Android ขนาด สิบ นิ้วนะครับแบรนด์ Decar ได้อย่างลงตัวพร้อมหน้ากากเกรด A นะครับตัวนี้ก็ติดตั้งเรียบร้อยนะครับระบบฟังก์ชันเดิมของรถใช้งานได้นะครับเช่น control ที่พวงมาลัยนะครับเพิ่มลดเสียงเปลี่ยนเพลงโหมดรับสายวางสายใช้ได้ครบนะครับรวมไปถึงกล้องรอบคันเดิมนะครับ กล้องรอบคันเดิมเนี่ยใช้ได้นะครับใส่เกียร์ถอยสามารถเลือกเส้น ได้ด้วยนะตัวนี้นี่ เลือกเส้นได้เหมือนเดิมนะครับแล้วก็ เลือกมุมกล้องแตะที่จอได้นะครับ แล้วก็ยังสามารถที่จะกดสวิตช์นะดูกล้องฝั่งทางซ้ายนะครับ สวิตช์ดูกล้องฝั่งทางซ้ายเนี่ย ดูได้นะครับก็จะกด ดูกล้อง ได้หลายรูปแบบนะครับ ก็จะกดดูกล้องนะครับได้หลายรูปแบบนะครับก็สามารถกดดูรอบคันได้ หลายมุมนะแบบนี้นะครับอันนี้ก็ติดตั้งได้อย่างลงตัวนะการใช้งานนะครับก็สามารถที่จะ ระบบประตูนะครับก็จะโชว์บนจอ โชว์ฝั่งทางขวามือนะครับไม่เกะกะสายตาแบบนี้นะครับตัวนี้ก็ระบบครบมากนะครับแล้วก็สามารถที่จะใช้งานนะแอปต่างๆได้นะครับเพียงแค่เราเชื่อมต่อ hotspot นะจากเพียงแค่เราเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตนะครับจาก hotspot หรือว่าเน็ตบ้านนะครับเราก็สามารถจะใช้งานแอปต่างๆได้นะครับเช่นแอป YouTube นะแตะเข้ามา ใช้งานได้เลยนะครับ ตัวนี้ก็สามารถจะเลื่อน ดูมีเดียต่างๆได้ง่ายๆนะครับ แล้วก็จอตัวนี้มีความรวดเร็วทันใจนะแรมสี่รอมหกสิบสี่ ซี พี ยู หก คอร์นะครับ รุ่นชิปเสียงดีนะตัวนี้ แล้วก็สามารถใช้ระบบนำทางนะปกตินะครับ ใช้ระบบนำทางปกติเลยนะ สามารถค้นหาเส้นทางด้วยการพิมพ์ หรือสั่งงานด้วยเสียงนะครับ เดี๋ยวลองดู สระบุรี ตัวนี้การประมวลผลก็ถือว่าเร็วมากนะครับ ก็แตะเข้ามาใช้งานแอปได้เลยเส้นทาง ตัวนี้นะครับ แล้วก็เริ่ม ใช้งานง่ายนะครับ
มุ่งไปทางทิศใต้ไปตามซอยเทศบาลดำริสิบเข้าสู่ถนนเทศบาลดำริ
แบ่งสองหน้าจอได้ แตะรูปสี่เหลี่ยมซ้อนกัน แล้วก็ใช้แอปนำทางแอปหนึ่ง ใช้นำทางฝั่งหนึ่งได้ แล้วก็ YouTube ฝั่งหนึ่งได้นะครับ ง่ายๆแบบนี้นะ ก็ถือว่ายอดเยี่ยมนะครับ แล้วก็รูดเลยแอปเดียวนะ ในเรื่องของคุณภาพเสียงนะครับ ก็จะมี อี คิว นะตัวนี้ อี คิว เช่นแนว Rock Pop Jazz Classic เราสามารถเลือกได้ Surround นะการหน่วงเวลาของลำโพงแต่ละตัว เพิ่ม boost เบส เช็ค fader balance นับกรองความถี่ได้ต้องขึ้น ก็สามารถปิดจอได้อ่าแล้วก็ในเรื่องของแอปอื่นๆนะครับ เช่นทีวีออนไลน์นะก็สามารถดูได้นะครับแอปทีวีออนไลน์ก็จะมีแอปมาให้ใช้งานนะครับ เป็น เอฟ ดับเบิลยู ไอ พี ที วี นะครับ ก็จะดูทีวีออนไลน์ได้เลยนะ ดูช่องทีวีต่างๆได้ ง่ายๆนะครับแบบนี้นะ ภาพคมชัดนะเสียงดีนะครับ ตัวนี้ การใช้งานก็ถือว่ายอดเยี่ยมนะครับ กับจอ Android แบรนด์ Decar นะครับ ติดตั้งตรงรุ่นกับรถ Toyota revo rocco นะครับปี สองพันยี่สิบห้า รุ่นที่มีกล้องรอบคันนะครับเป็นรถตัวท็อปนะครับ ท่านที่ใช้รถรุ่นนี้อยู่นะครับ อยากจะเปลี่ยนจอนะครับเป็นจอ Android ที่ทันสมัยและเสียงดีนะครับ ก็สามารถใช้จอ Android แบรนด์ Decar นะซึ่งเป็นจอคุณภาพพรีเมียม สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้ที่ร้านไพศาลเทคนิคหนองแคสระบุรีนะครับ